พ่อ ปะทะ แม่ แฟนลูกชาย พ่อ
โอ้หวัดดีหวัดดีลูกเอ้ยแหมมากอดสักทีนะ ดูมดูม
แม่
ก็เนี่ยวันนั้นนะเห็นลูกมาไปเดินกับผู้หญิงที่ห้างนะเดินจูจีดูดีกันใหญ่เลยสองคนนะ
โอ้ยไม่เอาไม่เสือกสิแฟนลูกสาวแม่
อันนี้เธอเรียนจบอะไรมาเหรอฮะ
ครับ คือ
แล้วพ่อแม่ทำงานอะไรเหรอชอบกินผักใช่ไหมอันนี้เอาไปเลยไม่ต้องเกรงใจนะเอาอีกไหมเอาอีกก็ได้นะเติมได้ไม่ต้องเกรงใจ
คือทำกูแดกเองได้ครับ พ่อ
อืม อืมอืม อืมอืม แดก
สาวบิกินี่แม่
อะไรละละละอู้ตายหามโหดอู้อย่าดูนะลูกอู้แต่งตัวอย่างนี้ได้ยังไงแย่จริงๆเลยอย่าดู
พ่อ
ดูดิลูก สบายตัวแล้วคืนนี้
ของหาย แม่ แม่ถุงเท้าผมอยู่ไหนอะแม่เห็นโทรศัพท์ผมเปล่าอะแม่เห็นเกงในผมเปล่าอะ โอเคพ่อ เห็นรีโมททีวีเปล่าอะ
รีโมทอะไรไม่เห็นรู้เรื่องเลยไม่เห็นอะไรทั้งนั้นน่ะไปถามแม่ไป
จ้างคนทำความสะอาดบ้านพ่อ
นี่ไปเปิดประตูหน่อยสิน่าจะเป็นคนทำความสะอาดคนใหม่อ่ะก็ยังไม่ไปอีกรีบไปเปิดสิ
ให้ล้างส่วนไหนก่อนดีฮะ แม่
อันนี้พ่อสงสัยน่าจะเป็นคนทำความสะอาดคนใหม่อะนะไปเปิดประตูให้หน่อยสิไป
โอ้โห มึงเดินมาเนี่ยโดนควายขวิดบ้างไหม อยู่คนเดียวกับแฟนลูกสาวแม่
แม่ไม่ต้องเกรงใจนะจะมาที่เนี่ยมาเมื่อไหร่ก็มาคิดว่าเป็นบ้านตัวเองเลยนะอันนี้อยากจะทำอะไรก็ทำเลยนะอันนี้ดูนิตยสารแม่ดูสิดูสิเนี่ย น่าสนใจมากเลยนะตายตายทำไมกล้ามใหญ่อย่างนี้เนี่ยฮะโอ้โหแขนก็ล่ำดูสิเนี่ยแข็งแรงมากเลยนะโอ้โหสุด
พ่อ เฮ้ยแฟนลูกชายกูไปไหนวะใช้เวลาอยู่กับเด็กแม่ พ่อ
หนึ่งเงย สอง
ดูหนังโป๊ แม่
นี่ลูกตายแล้วบัดสีบัดเถลิงนี่เมื่อกี้แกดูหนังโป๊อยู่ใช่ไหมฮะเห็นอยู่นะบอกแล้วใช่ไหมว่าอายุยังไม่ถึง40นะห้ามดูหนังโป๊ฉันจะเอาเรื่องนี้ไปบอกพ่อแกและแกจะต้องเสียใจในสิ่งที่แกทำลงไปแน่ๆรู้ใช่ไหมว่าแม่เนี่ยไม่ชอบเรื่องนี้เอามากๆแม่จะไม่ยอมให้ลูกเป็นเด็กเสียคนเป็นเด็กใจแตกและหลังจากนี้ไปแกจะต้องเอาของไปตั้งไว้กลางบ้าน
พ่อ
วันหลังเนี่ยอย่าให้เจออีกนะโอ้โห โอ้โห โอ้โห นั่นนมและลูกมะพร้าวอ่อนเนี่ย
แต่งหน้า แม่
เอาละเสร็จแล้วสวยที่สุดเลยลูกแม่
ขอบคุณค่ะแม่ โอ้โห มันเป็นศิลปะสุดๆเลย
จริงอะคะ
สวยสุดๆเลยโอ้โอ้ไงล่ะ
ไหนดูดิ
ไงล่ะ <laughs> สวยสิเนี่ยสวยแล้ว
นี่สวยแล้วเหรอ บ้านพ่อเรียกว่าสวยอ่ะเนี่ย
สวยกว่านี้คงไม่อยู่บนดาวเคราะห์โลกแล้ว
Wow, banana.
จัดของไปเที่ยว พ่อ นี่ลูก เอาไปแค่นี้เนี่ยพอละเนี่ยพ่อเนี่ยเตรียมของไว้ให้แกหมดแล้วสำหรับไปเที่ยวเนี่ยไพ่สองสำรับนะอยู่ในกระเป๋า แม่
ตายแล้ว นี่คุณจะบ้าเหรอ เอาไปแค่นั้นนะมันจะไปพอได้ยังไงกันเล่า อันนี้เอานี่ไปด้วยอ่ะ